อย่างนี้ ลูกต้องถีบอย่างนี้ขาชึบเอาขาลงนี้ เนี่ยขาถีบอย่างนี้ นี่หมุนอย่างนี้ชึบนี่ชึบนี่เห็นไหมถอยหลังอย่างนี้ นี่เท้าลูกถึงแล้วนี่ ลูกลูกอย่าอย่าเกร็งเท้าค่อยๆชึบนี่เห็นไหมอย่างเงี้ย เห็นไหมนี่ลูกก็ถีบอย่างนี้ นี่ นี่เห็นไหม เอ๊ะโอเค เก่งอ่ะถีบมาสิลูกอ่ะถีบมา ถีบมาเร็ว ชึบ ชึบ โอเค ถอยหลังถอยหลังถอยหลังต้องต้องถอยหลังแบบนี้ด้วย เอามา ถีบมา
อะไรอ่ะ
มันยาก นี่ไงแม่สอนนะน้องก็ถีบอย่างนี้เนี่ย นี่น้องอย่าเกร็งขาโอเก่งมากอะ ค่ะ เก่งจังเลย